สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง kickoff2u อีกเช่นเคย เลิกลือกันได้แล้วบรูโน่สุดมั่นใจโรนัลโด้ไม่ทิ้งแมนยูบรูโน่ แฟร์นันเดสดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟันธงซัมเมอร์นี้คริสเตียโน่ โรนัลโด้ไม่อำลาทัพปีศาจแดงแน่นอน เชื่อสโมสรก็ไม่อยากเสียแข้งคนสำคัญอย่างโรนัลโด้เช่นกันบรูโน่ แฟร์นันเดสกองกลางตัวรุกคนเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแดงความมั่นใจว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้กองหน้าซุปตาร์เพื่อนร่วมทีมจะไม่ย้ายไปไหนในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ถึงแม้มีข่าวลือออกมามากมายก็ตาม ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาโรนัลโด้มีข่าวเกี่ยวโยงกับเรื่องเตรียมอำลาถิ่นโอลด์แทร็ฟฟอร์ดโดยได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ซึ่งก็รวมถึง RS โรม่าของกุซือโชเซ่ มูรินโญ่และต้นสังกัดเก่าอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนอกจากนี้ยังลือกันว่าเชลซีและอินเตอร์ไมอามี่ต่างมีการพูดคุยกับจอร์เมนเดสเอเย่นของโรนัลโดแล้วด้วย อย่างไรก็ตามแฟร์นันมองว่าโรนัลโดจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแน่นอน พร้อมระบุว่าตนกำลังตั้งตารอที่จะเจอกับดาวเตะรุ่นพี่ทีมชาติโปรตุเกสวัย 37 ปีอีกครั้ง ในการเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้ ตอนนี้เราทั้งสองต่างอยู่ในช่วงพักร้อน และในช่วงเวลาพักผ่อนแบบนี้ คงไม่มีใครอยากรบกวนเพื่อนหรอกเฟร์นันกล่าวกับนักข่าวที่บ้านเกิด สิ่งที่ผมคาดหวังคือคริสเตียโน่คงจะไปที่นั่นสนามซ้อมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะพร้อมๆกับผมในวันจันทร์เขาคือหนึ่งในคนที่จะกลับนั่นไปช้าหน่อย เพราะด้วยโปรแกรมทีมชาติที่เพิ่งผ่านพ้นไป เท่าที่ผมรู้มา มันก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น และผมเองก็ไม่เชื่อว่าสโมสรจะยอมเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดไปเอาละครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง kickoff2u ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ